ทอดพระป่ามหากุศลสมทบทุนซื้อที่ดินในการจัดสร้างพระตำหนักทรงเมือง พระนางเจ้าจามเทวีปฐมกษัตรีแห่งนครหริภุญชัย วันนี้มีหลายภาคส่วนที่จะได้เดินทาง มาร่วมประกอบพิธีการโดยได้อาราธนาพระเถรานุเถระจำนวนสิบเจ็ด สิบเจ็ดตนสิบเจ็ดลูกที่จะได้มาประกอบพิธี
บรรยากาศนะครับ งานบุญต้อนรับพระป่าในวันนี้นะครับ นี่ต้นพระป่านะครับต้นนี้ต้นนี้ห้าหมื่นครับ ข้างบนนั้นก็เป็นต้นพระป่านะครับ ต้นละห้าหมื่นนะครับต้นใหญ่ๆทำเมื่อวานนะครับ คนนะครับ ขอบุกข้างในหน่อยนะครับถ่ายสวยๆครับ อยู่ลำพูนหมดใช่ไหมครับนี่
อ่าตอนนี้พร้อมแล้วเนาะ
อันนี้ผมเป็นคนอีสานอยู่ขอนแก่นนะนี่มาถ่ายทำนี่นะ
พร้อมหรือยัง
เอาวัฒนธรรมเหนือให้อีสานได้เห็น
อ่าถ้าพร้อมแล้วเจิญรับชมการแสดงเดี๋ยวเขาจะต่อกันไปเลยเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็ ใกล้ที่จะสามโมงแล้วนะครับ อ่าขอเสียงปรบมือต้อนรับคณะจ้างฟ้อนนครหริภุญชัย ลูกหลานเจ้าแม่จากมเตวีร้อยสามสิบหกคนจะได้ฟ้อนเป็นปฐมฤกษ์เนาะ
ลูกหลานเจ้าแม่
อ่ายังไม่ได้ฟ้อนอันเดียวถ้าว่าคณะนี้เปิ้นจะพักเดี๋ยวจะได้เอาคณะของคุณอนุชิตฟ้อนก่อน
ยังไม่ได้ฟ้อน ฟ้อนก็ว่าฟ้อนคือกับอีสานอยู่เนาะ
เนาะ
อีสานก็ว่าฟ้อนเดี๋ยวลำ
อ่าเฮือนช่างฟ้อนขึ้นสู่เวทีเลยเนอร์
แต่อีสานอีสานจะจะจังหวะไว
เดี๋ยวชุดใหญ่จะได้รอประธานในพิธี
จะจังหวะไวกว่าเหนือ ใช่
เพราะว่าเนื่องจากว่ากำหนดพิธีการก็จะคลาดเคลื่อนไปตามกาลเวลา
มันจะมีไวมีช้าเหมือนกันแต่อีสานเขาจะเป็นไวๆจังหวะ
อ่าฉะนั้นเดี๋ยวเขาจะให้ละอ่อนฟ้อนอีกก่อนแดดล่มลมตกผู้เฒ่าก็ค่อยฟ้อนบอลลูนเนาะเนอะ
ละอ่อน <laughs> ละอ่อน เออผู้เฒ่าก็เดี๋ยวจะเป็นลมคาแดดแต่ที่
เพราะเนื่องจากร้อยสามสิบหกท่านก็ยังมาบอกควบเตื้อมี
วันนี้นางรำเยอะมากนะครับนางรำเยอะจริงๆนะครับผม ก็เพื่อรำถวายเจ้าแม่จามเทวี พระนางเจ้าจามเทวี
ขอบคุณครับคณะของ สื่อสวรรค์ลุ่มน้ำทาโดยพ่อครูบรรจงปันการเป็นอย่างยิ่งนะครับเนี่ยที่ได้ปาลูกศิษย์ลูกหา ลูกจากทาบ้านทาสีป้านอำเภอแม่ทา ได้มาครับกล่อมตั้งแต่ในช่วงภาคเช้าจนถึงช่วงภาคบ่ายวันนี้ก็ในนามของท่าน ชวลิตสุริยจันทร์ประธานมูลนิธิเจ้าพ่อกู่ช้างลำพูนในนามของพี่น้องศรัทธา ลูกหลานของเจ้าพ่อกู่ช้างลำพูนทุกท่านอนุโมทนาที่เรียบร้อย
แต่
ตอนนี้ทุกภาคส่วน หน่วยงานราชการสภาประชาชน พี่น้องชาวจังหวัดลำพูนได้ให้เกียรติให้การต้อนรับ ท่านอันศิษย์สัมพันธรัตน์อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยพร้อมคณะ ได้ให้เกียรติเดินทางมาถึงบริเวณ มณฑลพิธีเป็นที่เรียบร้อย เจ้าพ่อกู่ช้างลำพูน ตอนนี้พระเถรานุเถระพระสงฆ์องค์พิธีก็กำลังเดินทางมาถึง อย่างสถานที่
ลายสก๊อตมาทางนี้หน่อยกล้องลายสก๊อต
ขับไวสาพระเถรานุเถระพระสังฆาธิการพระสงฆ์องค์พิธีในบริเวณเต็นท์รับรอง วันนี้ได้กราบไหว้สา อย่างพระสงฆ์พิธีจำนวน